จ้ามื้อนี้มาพาพี่พาน้องต้มตีนไก่กินแลงกันจ้า ฝากพี่ๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จ้ามื้อนี้สิมาพาเฮ็ดต้มตีนไก่เนาะจ้าต้มตีนไก่กินแลงนำกันเนาะจ้าผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงกะมาลองเฮ็ดนะจ้าเตรียมของเตรียมอุปกรณ์แล้วก็มาลองเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยจ้าต้มตีนไก่แซ่บๆไปเปื่อยจั่งซี้เนาะจ้ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็สิแซ่บเนาะจ้าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้าเดี๋ยวเราก็สิมีข่าเนาะจ้ะข่าแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะเนาะใส่ลงไปนำกันเลยจ้ะมีข่าแล้วก็ตะไคร้เนาะจ้ะ ใส่เกลือนำเด้อจ้ะ รากผักชีจ้ะใส่ลงไปนำเนาะสิได้หอมๆเนาะจ้ะเปียกเนาะจ้ะใส่ลงไปนำเนาะพอเริ่มเดือดแล้วใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะจ้ะนี่เนาะตีนไก่อวบๆเลยใส่ลงไปเลยจ้ะระวังมันฟงใส่เนาะจ้ะฟงแปลว่ากระเด็นเนาะจ้ะเนาะระวังมันกระเด็นใส่เด้อก็คนให้ตีนไก่ลงไปอยู่ในน้ำเนาะจ้ะต้องใส่ตีนไก่ตอนที่น้ำเดือดแล้วเด้อจ้ะมันค่อยสิบ่คาวเนาะมาจ้ะบัดนี้เราก็ต้องมาตำบักพริกเนาะค่ะบ่ต้องตำแหลกแห้งเนาะจ้ะตำพอหยาบๆก็พอประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาไปใส่หม้อนำกันจ้าอันนี้คือเมื่อกี้เนาะจ้ะเราลืมทายใส่เมื่อกี้ดาใส่บักพริกเนาะจ้ะที่เราโขลกแล้วเมื่อกี้แล้วก็ใบบักกูดลงไปเนาะจ้ะแล้วเราก็ปรุงรสด้วยรสดีเนาะจ้ะเพราะว่าเราบ่ได้ใส่อันคนอร์เนาะจ้ะอันนี้เราปรุงรสด้วยรสดีใส่ลงไปเลยจ้ะแล้วก็ต้มต่ออีกจักประมาณ15นาทีถึง20นาทีเนาะจ้ะเดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนาะหลังจากที่เราต้มมา นานแล้วเนาะแล้วก็ตีนไก่ของเราก็เปื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันแบบจริงๆจังๆอีกทีใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะเพิ่มความเปรี้ยวเนาะแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะไม่มีสูตรตายตัวใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้คือมันก็จะเปรี้ยวมะขามเปียกแล้วเนาะ มันก็สิเปรี้ยวบักขามเปียกแล้วเหรอจ้ะ เทิงไทยเทิงอีสานเว้าใส่กันโลด อันนี้คือเปรี้ยวบักขามเปียกแล้วจ้ะแซ่บแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาใส่รสดีลงไปแล้วเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ มะเขือเทศใส่บักพริกแล้วก็ใส่ น้ำปลาลงไปมันก็พอดีแล้วจ้ะตอนเฮาต้มที่แรกเฮาก็ใส่เกลือไปแล้วมันก็เลยพอดีแล้วเนาะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะพอกินกับข้าวเนาะบ่ได้ต้มแบบว่า บ่ได้ต้มซุปเปอร์แบบว่าที่เผ็ดๆเนาะจ้ะ แล้วก็อีกอันนึงนะจ๊ะที่เฮาสิใส่ลงไป อันนี้เพื่อความแซ่บนัว สูตรปรุงเองนะจ๊ะใส่ใบกะเพราลงไปเป็นใบจั่งซี้ล่ะจ้ะเป็นก้านเป็นก้านจั่งซี้ล่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้กินเฮาใส่ลงไปโลดใส่ให้มันหอมเนาะจ้ะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า มาจ้ะบัดนี้เฮาสิตักเสิร์ฟเนาะจ้ะ ปิดไฟก่อน ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะแซ่บๆนัวๆเลยจ้า